สวัสดีท่านผู้ประกอบการใหม่ทุกท่านที่จดทะเบียนเป็นบริษัทและห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ
ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึง หก เรื่องสำคัญที่เราต้องเจอหลังจากจดทะเบียนเสร็จแล้ว มีดังนี้นะคะ
การเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัทจำเป็นหรือไม่ หลังจากที่จดทะเบียนเสร็จแล้ว เจ้าของกิจการจำเป็นที่จะต้องเปิดบัญชีในนามบริษัท เพื่อใช้ในการประกอบธุรกรรมภายใน บัญชีบริษัทนะคะไม่ควรใช้บัญชีส่วนตัวในการนำเงินเข้าและเงินออก เนื่องจากจะไม่สามารถที่จะประเมินผลได้ ดังนั้นนะคะในการเปิดบัญชีเนี่ยสำคัญมากๆจำเป็นที่จะต้องเปิดภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่จดทะเบียนบริษัทเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ข้อสองค่ะ การขึ้นทะเบียนนายจ้างเราควรขึ้นหรือไม่ หากบริษัทของเรานะคะ มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป เจ้าของกิจการนะคะ ควรขึ้นทะเบียนนายจ้างและนำลูกจ้างของเราเข้าประกันสังคมด้วยนะคะ
ข้อสามนะคะค่าใช้จ่ายของบริษัทมีอะไรบ้างนะคะไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับกิจการนะคะควรออกบิลนะคะที่เป็นในนามของบริษัททั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินรวมไปถึงบิลเงินสดค่ะรายละเอียดนะคะที่ต้องกรอกไปเนี่ยก็ต้องมีความถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะ
ข้อสี่ค่ะ การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มจำเป็นหรือไม่ ถ้าหากกิจการของเรานะคะ มีรายได้ตั้งแต่หนึ่งล้านแปดแสนบาทขึ้นไป สรรพากรนะคะ บังคับให้เราจดแวตทันที และเราต้องทำการออกใบกำกับภาษีขาย เพื่อยื่นนำส่งให้กับสรรพากรทุกเดือนด้วยค่ะ
เรื่องที่ห้านะคะจะเป็นในเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายคืออะไรและยื่นตอนไหน ภาษีหักหน้าที่จ่ายจะเป็นภาษีอีกประเภทหนึ่งนะคะที่จะต้องดำเนินการหักหน้าที่จ่ายทันทีหลังจากที่มีการซื้อขายอัตราการหักเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตรงตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลควรยื่นเมื่อไหร่ หลังจากที่ดำเนินกิจการครบระยะเวลาบัญชีนะคะ เราจะต้องมีการปิดงบประจำปี และยื่นนำส่งให้กับสรรพากรภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วันด้วยนะคะ
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหลังจากที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว หก อย่างที่เราได้กล่าวไปไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีในนามบริษัท การขึ้นทะเบียนนายจ้างหรือประกันสังคม ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือการจดแวต ภาษีหักหน้าที่จ่าย ภาษีเงินได้นิติบุคคลและการบันทึกค่าใช้จ่ายล้วนแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นทั้งสิ้น ในการจัดเตรียมเอกสารนะคะทางด้านบัญชีและภาษีก็เป็นสิ่งสำคัญ การจัดเตรียมเอกสารทางด้านบัญชีและภาษีให้ละเอียดครบถ้วนนะคะก็ถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้ประกอบการได้มากเลยทีเดียวจำเป็นนะคะที่จะต้องมีการศึกษานะคะข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้สอดคล้องกับตามกฎเกณฑ์และตามกฎหมายค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมรับการอบรมผู้ประกอบการใหม่ สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างได้เลยค่ะ
หรือหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท ชลธีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรา Chonlatee channel ด้วยนะคะ
แล้วมาพบกันนะคะ
Oh, I'm starting to get bored, so